รักที่ไร้เสียงของชายาถูกลืม EP ที่34สามีภรรยา เฟยหลงเมื่อรู้จากบิดาว่าอ๋องลู่ถูกลงโทษให้คุกเข่าหน้าท้องพระโรงและมีพระชายาเอกขอรับโทษด้วยเขาก็รีบเข้าวังด้วยความร้อนใจเมื่อถึงหน้าพระราชวังกลับเจอลู่ชิงที่อุ้มร่างบางไว้ในอ้อมแขนเฟยหลงจ้องมองหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของอ๋องลู่ในใจคิดเป็นห่วงนางอยู่มากหากตนเป็นอ๋องลู่จะไม่ทำสิ่งใดให้นางต้องเดือดร้อนเช่นนี้แน่ ลู่ชิงมองเห็นสายตานั่นที่เฟยหลงมองมายังเหม่ยหลินแต่บัดนี้เขาคร้านที่จะสนใจสิ่งที่สำคัญคือพานางกลับจวนโดยเร็วรถม้าของจวนอ๋องบัดนี้มารออยู่ก่อนแล้วเหิงเย่รีบนำเสื้อคลุมมาคลุมร่างของท่านอ๋องที่บัดนี้เต็มไปด้วยรอยแผลมากมายดูน่ากลัวยิ่งแม้ร่างกายจะปวดร้าวแทบทนไม่ไหวแต่ลู่ชิงกลับไม่ปล่อยเหมยหลิน เขาเพียงแต่ให้นางหลับอยู่ในอ้อมแขนเช่นนั้นตลอดเส้นทาง หมอหลวงที่ราชสำนักส่งมาเร่งรีบเข้ามาดูอาการของท่านอ๋องตามรับสั่งของฮองเฮา รักษาพระชายาก่อนเสียงแหบพล่าด้วยพิษบาดแผลดังขึ้นหมอหลวงที่เห็นบาดแผลที่บัดนี้น่าจะอักเสบและได้แต่จนใจจำต้องรักษาพระชายาก่อนพระชายาไม่เป็นอันใดมากพะยะค่ะเพียงแต่มีไข้เพราะโดนฝนและลมหนาวพักผ่อน 2-3 วันก็ดีขึ้นหมอหลวงกราบทูลเช่นนั้นก็ดีแล้ว ลู่ชิงโล่งอกเมื่อรู้ว่านางไม่เป็นไร บาดแผลของท่านอ๋องอักเสบแล้วจำต้องกินยาแลพักผ่อนให้มากๆหมอหลวงกราบทูลเมื่อตรวจดูแผลบนร่างกายของลู่ชิงเรียบร้อยแล้วอ๋องลู่ไม่ได้ตอบสิ่งใด เพียงแค่โบกมือให้ทุกคนถอยออกไปเขาจ้องมองเหมยหลินโดยไม่ถอนสายตาไปที่ใดขอโทษลู่ชิงกล่าวพลางยกมือของนางขึ้นมาแนบใบหน้าของตนเขาเจ็บปวดใจที่เห็นนางต้องล้มป่วยเพราะตัวเขาเองเป็นต้นเหตุบุรุษที่สามารถทนต่อความทรมานทุกรูปแบบกลับทนไม่ได้ที่ต้องเห็นนางหลั่งน้ำตาเช่นนี้ เหมยหลินลืมตาขึ้นพบบรรยากาศภายในห้องที่คุ้นเคยทำให้นางรู้ว่าบัดนี้ตนอยู่ที่จวนแล้วหากแต่ว่าตอนนี้นางรู้สึกว่ามือของนางถูกพันธนาการเมื่อมองไปยังข้างเตียงกลับพบอ๋องลู่นอนหลับอยู่ โดยมือของเขากุมมือนางไว้ไม่ยอมปล่อยท่านอ๋อง นางเอ่ยเรียกเขาเสียงเบาแต่เพียงเท่านี้ก็ปลุกให้ลู่ชิงรู้สึกตัวได้เจ็บมากหรือไม่เพคะ เหมยหลินมองสำรวจดูรอบๆตัวเขาด้วยความเป็นห่วง ไม่เจ็บแล้วลู่ชิงส่ายหัวพลางตอบนาง แม้ความเป็นจริงแล้วร่างกายตอนนี้จะระบมไปทั้งตัว ท่านอ๋องโกหกแล้วเลือดยังซึมอยู่เลยเหมยหลินที่บัดนี้ดวงตาแดงก่ำอีกครั้งชี้ไปยังแผลที่หน้าอกของเขาใส่ยาแล้วไม่เจ็บเท่าใดแล้วลู่ชิงพยายามปลอบนางพลางพยุงนางลุกขึ้นให้นั่งพิงที่ไหล่ของตนเจ้ากินยาแล้วพักอีกหน่อยดีหรือไม่ ลู่ชิงยกถ้วยยามาจากเซียงเซียงป้อนให้กับนาง เซียงเซียงกับเจียงหุยได้แต่มองภาพข้างหน้าด้วยสายตายินดีภาพที่ลู่ชิงกับเหมยหลินใกล้ชิดและดูห่วงใยอีกฝ่ายดั่งเช่นคู่สามีภรรยาที่รักใคร่กันพึงกระทำเช่นนี้พวกนางไม่เคยได้เห็น ท่านอ๋องกลับไปพักผ่อนเถอะหม่อมฉันดีขึ้นมากแล้วเหมยหลินห่วงว่าลู่ชิงจะฝืนร่างกายที่บาดเจ็บของตนเพื่ออยู่เป็นเพื่อนนางเจ้าพักผ่อนข้าจะอยู่เป็นเพื่อน ลู่ชิงยังดื้อรั้นไม่ยอมห่างจากนางเหมยหลินไม่ได้โต้ตอบสิ่งใดนางยังปวดหัวเพราะพิษแค่ไม่หายเมื่อกินยาเสร็จก็หลับไปทันทีปล่อยให้ลู่ชิงนอนกอดนางอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่านางหลับไปนานแค่ไหนแล้วเมื่อลืมตาขึ้นกลับชนกับแผงอกของลู่ชิงที่ยังคงนอนหลับไม่รู้สึกตัวเหมยหลินหน้าร้อนเผานางไม่เคยได้ใกล้ชิดเขาขนาดนี้มาก่อนการกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากชายหญิงที่รักใคร่กันนางวางตัวไม่ถูกไปชั่วขณะส่วนลู่ชิงที่หลับอยู่รู้สึกว่าสตรีในอ้อมแขนดิ้นยุกยิกไม่ยอมหยุดจึงรู้ได้ว่านางคงดีขึ้นแล้วตื่นแล้วหรือดีขึ้นหรือไม่ ใบหน้าที่ดูแจ่มใสขึ้นกว่าเมื่อวานขององค์ลู่ชิงเอ่ยถามนางดีขึ้นมากแล้วเพคะเหมยหลินตอบพลางขยับออกห่างจากเขาใบหน้านางยังคงร้อนเผาไม่หายลู่ชิงกลับมองว่าใบหน้านางตอนนี้น่ามองยิ่งนัก พระชายาคุณหนูสามเพ่ยและคุณชายรองเพ่ยมาขอพบเพคะเจียงหุยรายงานพลางมองหน้าอ๋องลู่อยู่เป็นครั้งคราว ไม่พบบอกว่าพระชายาจะป่วยหนักหากพบคนนอกลู่ชิงดวงตาดำมืดบอกปฏิเสธแทนเหมยหลินทันทีแม้นางอยากคัดค้านคำพูดนี้แต่สายตาดั่งหมาป่ากลับมองมาที่นางแทนหากเจ้ายืนกรานจะพบแล้วก็ข้าจะอุ้มเจ้าไปเอง แน่นอนว่าลู่ชิงพูดเช่นใดก็หมายความเช่นนั้นนางไม่กล้าอย่าราชสีเวลาโกรธเป็นแน่บอกทั้งสองว่าตอนนี้ข้ายังอ่อนเพลียอยู่ ยังไม่สะดวกพบตอนนี้เจียงหุยได้แต่แจ้งกับเฟยหลงตามที่พระชายารับสั่ง เฟยหลงรู้ทันทีว่าต้องเป็นอ๋องลู่ที่ไม่ยอมให้นางออกมาพบเพราะหน้าประตูเขาเห็นเหิงเย่ยืนอยู่นั่นหมายความว่าท่านอ๋องก็ต้องอยู่ด้านในเช่นกันเช่นนั้นฝากสิ่งนี้ให้พระชายาด้วยเฟยหลงยื่นบัญชีร้านให้กับเจียงหุยเขารู้ดีว่าหากนางเห็นกำไรที่ร้านทำได้ย่อมดีใจจนลืมอาการเจ็บป่วยแน่เจียงหุยเข้าไปรายงานเหมยหลินพลางยื่นบัญชีร้านให้กับนาง ดีจริงคุณหนูเพ่ยและคุณชายเพ่ยค้าขายเก่งไม่น้อยเหมยหลินที่แม้จะป่วยอยู่แต่กลับตาโตเมื่อเห็นกำไรในหลายวันที่ผ่านมาของหอรันจวนหมื่นลี้ กำไรเพียงเท่านี้ก็ดีใจแล้วหรือหากเจ้าชอบทำกิจการข้าจะมอบกิจการของจวนอ๋องให้เจ้าดูแลดีหรือไม่อ๋องลู่ที่เห็นตัวเลขในบัญชีที่ไม่ได้มากมายเท่าใดมีเพียง 4,000 ตำลึงเท่านั้นนั่นเป็นของท่านอ๋องไม่ใช่ของหม่อมฉันถึงได้มาจะดีใจอะไรกันเหมยหลินตอบพลางพลิกดูบัญชี เจ้าเป็นชายาข้าแล้วว่าจะไม่ใช่ของเจ้าได้อย่างไร อ๋องลู่ไม่ชอบใจที่นางมักแบ่งแยกของของตนและของของนางอย่างชัดเจนสมบัติของท่านอ๋องเป็นของชายาทุกคนแต่สมบัติของหม่อมฉันเป็นของหม่อมฉันคนเดียวนี้นางเถียงเขากลับอย่างไม่เกรงกลัวอย่างไรเสียตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดูเย็นชาและน่ากลัวเท่าแต่ก่อนเหม่ยหลินจึงกล้าโต้แย้ง หรือเจ้าอยากให้ข้ามีเจ้าแต่เพียงผู้เดียวหรือ ลู่ชิงกล่าวพลางโน้มตัวเข้ามาใกล้นางเหม่ยหลินใบหน้าแดงระเรื่อขึ้นมาทันทีแนบชิดกัน
ทั้งสองที่บัดนี้ร่างกาย นางถอยหนีการรุกรานของเขา
จนได้ยินหัวใจที่เต้นแรงของอีกฝ่าย
จนไม่ทันระวังเกือบร่วงลงจากเตียง
ทำให้เหม่ยหลินทำตัวไม่ถูก
ดีที่มือหนาช้อนเอวของนางไว้
นางผละออกจากเขาไว้ได้ทันแซงทำเป็นอ่านบัญชีแก้ความเขินอาย
แล้ว
เช่นเดียวกับลู่ชิงที่ทำทีเป็นลุกไปดื่มชาอย่างเก้เก้กังกังกราบทูลท่านอ๋องรัชทายาทชิงกิสมาเยือนเขากล่าวว่าหากวันนี้พระชายาเหมยหลินไม่ออกไปพบตนจะไม่กลับเย่เป่ยพะยะค่ะ เหิงเย่รายงานตามคำพูดของผู้มาเยือนอย่างไม่ตกหล่นไอสังหารก่อตัวขึ้นโดยรอบในทันทีรัชทายาทผู้นี้ยั่วยุเขาไม่หยุดใบหน้าของลู่ชิงกลับมาเย็นชาอีกครั้ง